สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ หัวข้อนี้จะเป็นคนที่อยู่ในห้วงความคิดของคุณณตอนนี้นะคะ นึกถึงหน้าเขาไว้เลยนะคะ มาดูกันว่าคนคนนี้เขามองคุณเป็นคนแบบไหนเป็นคนยังไงนะคะ แต่ก่อนอื่นแม่หมอจะดูก่อนว่าคนที่คุณคิดถึงหรืออยู่ในห้วงความคิดของคุณเนี่ย คนคนนี้เขาเป็นใครก่อนดีกว่านะคะ มาดูกันว่าตัวตนของคนคนนี้เขาเป็นใครนะคะ มาขอพลังงานของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ คนที่อยู่ในห้วงความคิด ของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ เขาเป็นใครในตอนนี้นะคะ คิดถึงหน้าเขาไว้เลยนะ มาดูกันเขาเป็นใคร อยู่ในความคิดอยู่ในจิตใต้สำนึกได้หมดเลยนะคะ ใบที่72ใบแรก ใบที่13ใบที่67ค่อนข้างมีปัญหาพอสมควรนะใบที่23แล้วก็ใบที่66นะคะ ขอเลื่อนไพ่นิดนึง แป๊บนึงนะคะ67 23นะใบแรกเลยนะเป็นใบที่72นะคะ คนคนนี้เนี่ยแม่หมอมองว่าเขามีความลึกลับหรืออาจจะมีเสน่ห์ลึกลับมีความลึกลับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะจะเป็นเสน่ห์ลึกลับก็ได้นะคะบางคนคนคนนี้เป็นสายมูไหมหรือว่าชอบอะไรที่มัน เหนือธรรมชาตินะสายมูแบบนี้เป็นต้นนะคะลี้ลับก็ได้แบบนี้ นะ จะมองอีกมุมนึงแม่หมอมองว่าคนคนนี้จะเป็นคนแปลกๆก็ได้นะ จะเป็นคนแปลกๆก็ได้หรือว่า บางคนเกี่ยวกับเป็นพ่อมดแม่หมอก็ได้เป็นหมอดูก็ได้นะคะหรือมีในเรื่องของ จิตวิญญาณศาสตร์ลี้ลับแต่ไม่ได้หมายถึงจิตวิญญาณในเรื่องของการปฏิบัติธรรมคนละเรื่องนะอันนี้มันจะเป็นในอีกแนวนึงนะเป็นแนว dark สักหน่อยอะไรประมาณนี้แล้วก็ในเรื่องของอุปสรรคปัญหาต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นมันเป็นเพราะตัวของคนคนนี้เองหรือสิ่งที่มันเหมือนมาจากพฤติกรรมหรือการกระทำของคนคนนี้เองเรื่องบางเรื่องควรจะพูดก็ไม่พูด แบบนี้เป็นต้นนะคะเรื่องบางเรื่องไม่ควรพูดก็พูดแล้ว คนคนนี้เนี่ยมักเสียหาย เกี่ยวกับในเรื่องของคำพูดเยอะมากนะคะ คำพูดเนี่ยเป็นทางด้านดีก็ได้ด้านร้ายก็ได้แบบนี้เป็นต้นมีใบที่67ขึ้นมานะแม่หมอมองว่าคนคนนี้ค่อนข้างมีในเรื่องของความทุกข์ ทุกข์กายทุกข์ใจแบบนี้ก็ได้นะคะความทุกข์กายความทุกข์ใจหรือความที่มันไปเกี่ยวข้องกับ ในเรื่องของ เจ้ากรรมนายเวรนะคะมันทำให้ชีวิตของคนคนนี้ค่อนข้างที่จะผิดหวังในเรื่องของความรักไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก ถ้ามีความรักจะมีคู่เวรมีคู่กรรมแล้วชีวิตมีแต่ความทุกข์มีแต่ความเจ็บปวดมีแต่เรื่องที่ต้องเสียน้ำตา แบบนี้เป็นต้นนะคะ ค่อนข้างมีชีวิตที่แปลกๆนะแม่หมอมองว่านะคนที่คุณคิดถึงเนี่ย เนาะ เหมือนแบบสภาพจิตใจของเขามันมีอะไรที่มัน แปลกๆอ่ะมันเหมือนกับว่าได้รับความทุกข์ความเจ็บปวดอยู่ตลอดเวลา แม่หมอมองว่ามันไปเกี่ยวกับในเรื่องของ บางคนเป็นคนเจ้าชู้หรือชีวิตคนคนนี้ แม่หมอมองว่าเขามีเสน่ห์นะคะ เขามีเสน่ห์แต่มันเป็นเสน่ห์ที่แบบยั่วยวนชวนหลงไหลนะคะมันจะเป็นในรูปแบบนั้นเลยนะยั่วยวนชวนหลงไหลแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ บางครั้งก็เป็นเจ้าชู้อ่ะ มีคนมาตกหลุมรักเขาได้ง่าย จะเป็นแบบนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นคนที่ลุ่มหลงในเรื่องของรูปร่างหน้าตาของตัวเองด้วยนะคะ ลุ่มหลงเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกรูปลักษณ์หน้าตาของตัวของเขาเองมีเสน่ห์มายามัวเมาเกี่ยวกับในเรื่องของโลกี จะเป็นแนวนั้นแม่หมอถึงบอกแล้วคนตรงนี้มาแนว dark หน่อย นะคะจะเป็นสายนั้นมัวเมาเรื่องโลกีแล้วก็เขาเรียกอะไรนะทำอะไรเนี่ยมักผิดพลาดหรือผิดพลั้งได้ง่ายมากๆเป็นคนที่ยึดติด แต่รูปร่างภายนอกยึดติดเรื่องภายนอกทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาเงินทองอะไรก็ตามแต่เนี่ยจะเป็นแบบนั้น นะคะ ทำสิ่งชอบท้าทายในสิ่งที่มันไม่ควรที่จะท้าทาย บางคนทำงานกลางคืนนะคะทำงานเกี่ยวกับด้านการบริการงานกลางคืนก็ได้ งานศิลปะก็ได้งานวงการบันเทิงก็ได้อะไรก็ได้ที่มันเป็นแนวเกี่ยวกับ <coughs> เสน่ห์ยั่วยวนชวนลุ่มหลง จากภาพภายนอกเนี่ยคนคนนี้จะเป็นแบบนั้น นะคะมาดูกันต่อเขาเป็นใครอีกนะคนคนนี้ คนที่อยู่ในห้วงความคิดจิตใต้สำนึกของชาวราศีกุมลัคนากุมณขณะนี้นะคะ คนคนนี้เป็นใครได้อีกนะดูตัวตนเขานะคะ ใบที่44ใบที่14ใบที่74ใบที่59 แล้วก็ใบที่76มาทั้ง67และ76เลยนะ คนคนนี้ผิดหวังแน่นอนในเรื่องของความรักต่อให้เสน่ห์มากขนาดไหนต่อให้มีเสน่ห์ยั่วยวนขนาดไหนนะคะแต่ก็จะไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก มักเจ็บปวดอยู่เสมอๆอันนี้คือเรื่องที่แน่นอนที่แม่หมอมองเห็นเลยนะคะมักเจ็บปวดแล้วมีปัญหาอยู่ตลอดแล้วปัญหาส่วนใหญ่เกิดมาจากตัวของเขาเองด้วยไม่ได้เกิดมาจากใครเลยนะคะเกิดมาจากตัวของเขาเป็นผู้กระทำ จะเป็นรูปแบบนั้น ชีวิตมักเจออุปสรรคอยู่บ่อยๆชีวิตคู่ก็ไม่สมหวังหรือว่าถ้าเจอคู่ก็อย่างที่แม่หมอพูดไปนั่นแหละจะเจอคู่แบบเป็นคู่กรรมคู่เวรเจ้ากรรมนายเวร ไพ่ใบนี้ก็เหมือนกันนะก็บ่งบอกในเรื่องของคู่เวรคู่กรรมเหมือนกันนะคะ แม่หมอมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่พูดจาแพรวๆนะคะ พูดจาแพรวๆมากๆมันหมายถึงในเรื่องของ เล่ห์เหลี่ยมนะคะเล่ห์เหลี่ยมความการคำพูดที่มันไม่ได้ซื่อสัตย์มันแฝงไปด้วยผลประโยชน์ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงแล้วมีเขาเรียกอะไรนะฉลาดแกมโกง มีไหวพริบในด้านการโกงอ่ะจะเป็นคนแบบนั้นนะคะ ถ้าคนคนนี้หลงผิดหรือทำในสิ่งที่ไม่ดีนี่ไปสุดตัวเหมือนกันเป็นราหูนะคะไปสุดตัวด้วยเหมือนกัน แม่หมอมองว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้คนหนึ่งหรือเปล่า <laughs> นะคะเพราะว่าดูแล้วมันเป็นแบบนั้นน่ะนะคะดูแล้วมันเป็นแบบนั้นคนคนนี้เป็นคนที่ฉลาดนะฉลาดหลักแหลมมากๆในเรื่องของสติปัญญาในเรื่องของคำพูดรู้จักที่จะใช้คำพูดเช่นจะพูดกับคนคนนี้รู้ว่าคนคนนี้ต้องใช้คำพูดแบบไหนยังไงซึ่งคนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมแล้วแฝงไปด้วยผลประโยชน์ถ้าจะเอาผลประโยชน์จากคนคนนี้ต้องพูดแบบไหนพูดยังไง แบบนี้เป็นต้น นะคะ เป็นคนที่มีความลึกลับอะแม่หมอมองว่าคนคนนี้ต้องเป็นคนที่ มีความลับหรือเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยอะไรบางอย่าง นะคะ ชอบศาสตร์ลี้ลับแต่เป็นคนฉลาดเป็นคนที่ไม่เรียนก็รู้ไม่ดูก็เห็นไม่ทำก็เป็นเนี่ยคนคนนี้ จะเป็นแบบนั้น บางคนนะคนคนนี้อาจจะเกิดมาชาติตระกูลดีก็ได้นะแต่มันเหมือนกับชีวิตมันตกอับด้วยพฤติกรรมหรือการกระทำของตัวของเขาเองซึ่งเขาไม่ได้ทำความดีหรือเขาไม่ได้เห็นถูกเห็นดีไปในทิศทางที่มีศีลมีธรรมชีวิตมันก็เลยมีในเรื่องของ ความยากลำบากที่เกิดขึ้นเหมือนกัน มีอุปสรรคในชีวิตที่เกิดขึ้นต้องใช้ในเรื่องของความอดทนค่อนข้างมากที่จะฝ่าฟันหรือที่จะต่อสู้ออกไปให้ได้ สิ่งที่จะเปลี่ยน ดวงชะตาเขาได้นะคือพฤติกรรมของเขาเองนะคะเขาต้องเปลี่ยนพฤติกรรมให้มาในทางที่มีศีลมีธรรมหรือการที่เป็นคนดีอะนะแล้วชีวิตเขาจะเจริญก้าวหน้าและรุ่งเรืองมากๆชีวิตจะประสบความสำเร็จ ไพ่ของเขามีไพ่ใบที่59ด้วยนะคะแม่หมอมองว่า คนคนนี้ชีวิตมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะคนคนนี้มีในเรื่องของความสามารถพิเศษที่ไม่เหมือนคนอื่นด้วย นะคะ เพียงแต่ว่าถ้าคนคนนี้ใช้มันไปในด้านที่ดี คนคนนี้จะเจริญรุ่งเรืองมากๆ เพราะเขาฉลาดมากนะ ฉลาดมีปฏิภาณไหวพริบเล่ห์เหลี่ยมแผ่วพราวแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้เก่ง ด้วยสติปัญญาด้วยความรู้ความสามารถของเขาเองด้วย นะคะ ถ้าเขามาในแนวดีนะ เขาจะเจริญรุ่งเรืองมากๆเลยทีเดียว มาดูกันต่อนะคะ ที่ไพ่โชคดี มาดูซิว่าคนคนนี้เขาเป็นใครได้อีกไหม คนที่อยู่ในห้วงความคิดของชาวราศีกุมลัคนากุมในตอนนี้นะ ใบที่10นะคะ ใบที่41ใบที่27ใบที่47แล้วก็ใบที่81คนคนนี้อาจจะมีในเรื่องของการทำศัลยกรรมมาไหม การทำศัลยกรรม หรือเป็นคนที่ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยๆแต่เปลี่ยนแปลงโดยตัวเขาเองนะ เปลี่ยนแปลงโดยตัวเขาเองเช่น มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบบริษัทบ่อยก็ได้ถ้าทำธุรกิจนะเปลี่ยนแปลงธุรกิจบ่อยก็ได้จัดร้านแบบนั้นเปลี่ยนร้านแบบนี้อะไรแบบเนี้ยอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากตัวเขาทำเอง2เปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตาศัลยกรรมแก้นั่นแก้นี่อยู่ตลอดเวลาแบบนี้ก็ได้ด้วย นะคะคนคนนี้เนี่ย มีความดวงแข็งอยู่เหมือนกัน นะคะ ดวงแข็งแต่เป็นคนใจร้อนนะใจร้อนวู่วามและเอาเรื่องนะคะ จะเป็นแนวนั้นนะจะเป็นแนวนั้น <coughs> มักมีปัญหามีเรื่องโดยเฉพาะบนท้องถนนหรือว่าปัญหาเรื่องการขับรถ ก็จะมีปัญหาอยู่บ่อยคนคนนี้มีโอกาสที่จะร่ำรวยได้นะคะ ร่ำรวยได้มีธุรกิจใหญ่โตหรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ยิ่งใหญ่ได้ด้วยเหมือนกัน สำหรับบางคนที่อยู่ในความคิดของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคนดีก็มี คนดีก็มีแม่หมอจะบอกให้แต่ถ้าเป็นคนกรณีที่เป็นคนดีชีวิตก็จะดีรุ่งเรืองอยู่ มีบางคนนะที่ชอบในเรื่องของการปฏิบัติสมาธิ นั่งสมาธิสวดมนต์แบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ เจริญทางด้านปัญญาเนี่ยแบบนี้ก็มี นะ ลองดูเอาว่าคนที่อยู่ในความคิดของคุณมันเป็นแบบไหนนะคะ เพราะอันนี้เป็นดวงรวมคนที่เข้ามาดูก็108,900เนาะไม่รู้ใครเป็นใครมั่งอะไรแบบนี้ อ่ะมาดูต่างคนก็ต่างสังคมนะคะสังคมก็จะไม่เหมือนกัน มาดูกันต่อนะคะคนคนนี้เขาเป็นใครเป็นคนแบบไหนอีกนะ ใบที่ 16 ใบที่ 78 ใบที่ 29 ใบที่ 67 67 มาอีกแล้วเห็นไหมใบที่ 76 คุณดูนะ แม่หมอเปิดสำรับนี้ก็มีทั้ง 67 และ 76 แม่หมอเปิดสำรับอีกสำรับหนึ่งก็มีทั้ง 76 และ 67 คนคนนี้มีปัญหาชีวิตพอสมควร แน่นอนแหละระวังในเรื่องของการติดคุกติดตาราง การถูกกักขังการถูกจับกุม นะด้วยเป็นพฤติกรรมของตัวเขาเองแบบนี้เป็นต้นเรื่องเสน่ห์ไม่ต้องพูดถึงเขามีเสน่ห์อยู่ละเป็นคนที่มีความรู้อยู่แหละเป็นคนที่ชอบไขว่คว้าหาความรู้แบบนี้เป็นต้นหรือบางคนถ้าไม่ได้ติดคุกติดตารางหรือมีเรื่องเกี่ยวกับคดีความนะคนคนนี้จะเป็นคนที่เก็บตัวช่วงเก็บตัวจะเก็บตัวแบบมากๆเลยแล้วเก็บตัวเรียนรู้ซุ่มทำอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยเนี่ยคนคนนี้จะเป็นแบบนั้นแต่พออยู่ในที่สาธารณชนจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งจะแสดงตัวแบบหรูหราไฮโซ นะคะเสื้อผ้าหน้าผมทุกสิ่งทุกอย่างเนี้ยบดูดีดูแบบ เฉิดฉายอ่ะจะเป็นแนวนั้น นะคะแต่เวลาเก็บตัวเงียบอยู่คนเดียวจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลยทีเดียวจะไม่ได้เหมือนกับที่คุณเห็น นะคะเขาจะเป็นเหมือนคนสองด้านสองบุคลิกหรือเปล่าไม่ทราบ เห็นไหมแม้กระทั่งไพ่ใบนี้นะ78มันยังมีความต่างกันเลยในเรื่องของคนคนนี้อาจจะเป็นคนสองบุคลิกหรือหลายบุคลิกด้วยซ้ำเพราะแม่หมอมองแล้วเขาค่อนข้างมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันปิดบังหรือมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มัน ซ่อนเร้นอยู่เนี่ยแบบเนี้ยที่มันไม่เปิดเผยมันมีในเรื่องบอกไม่ถูกเลย นะคะ นั่นนะมันเป็นพลังงานแบบนั้นที่รู้สึก นะคะ มีชีวิตรุ่งเรืองอยู่นะสำหรับคนที่ปฏิบัติธรรมสำหรับคนที่ทำความดีเห็นดีเห็นชั่วแล้ว นะคะคนที่เห็นดีเห็นชั่วแล้วเนี่ยเดี๋ยวชีวิตจะเจริญขึ้นแล้วหมอจะบอกตรงนี้เลย นะคะถ้าคนที่คุณคิดเนี่ยก่อนหน้านี้เขาเป็นอย่างที่แม่หมอบอกนะสาย dark สายมืดนะแล้วปัจจุบันเขาเกิดไปปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิภาวนาชีวิตเขาจะเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นแบบมากๆเลยนะคะการทำธุรกิจทุกอย่างก็จะยิ่งใหญ่และใหญ่โตแม่หมอบอกเลยว่าคนคนนี้พื้นเดิมหรือดั้งเดิมเนี่ยเขามีในเรื่องของสติปัญญามาดีมากๆนะคะแค่เขาพลิกตัวเองนิดนึงแค่นั้นเองนะก็จะแบบทุกอย่างจะ perfect หรือดีมากๆนะคะแต่ถ้าเกิดว่ายังไปในด้านมืดอยู่นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นแบบนี้ติดคุกติดตาราง นะโดนกักขังหรือว่ามีปัญหาคดีความก็ได้หรือว่า <coughs> มีชีวิตที่ค่อนข้างอึดอัดคับแค้น นะถ้าไม่ได้ติดคุกติดตารางก็จะมีชีวิตที่อึดอัดคับแค้นแล้วก็ ไม่สามารถทำอะไรได้ไม่สามารถแก้ไขตัวเองได้จะเป็นรูปแบบนั้น โอเคมาดูกันทีนี้ <coughs> มาดูกันบ้างว่าคนคนนี้ที่อยู่ในหัวของคุณเนี่ยอยู่ในความคิดของคุณเนี่ยเขามองคุณเป็นคนแบบไหนและเป็นคนยังไงมาดูกันนะคะ ใบที่21นะคะใบแรก ใบที่73ใบที่71อุ้ยขอโทษใบที่79แล้วก็ใบที่45โอเค นะ ก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆด้วย แต่ว่าใบแรกออกมาเลยเนี่ย <coughs> สิ่งที่เขามองคุณนะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่อารมณ์เนี่ยเปลี่ยนแปลงเร็วเอาแน่เอานอนไม่ได้เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเปลี่ยนได้เร็วมากๆอ่ะ เว้น1 นาทีเนี่ยอารมณ์ดีเดี๋ยวก็เปลี่ยนแล้วนะเดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นร้ายแล้วอารมณ์แปรปรวนในสิ่งที่เขามองเห็น นะคะ เป็นคนที่สองบุคลิกก็ได้นะอ่อนนอกแข็งในหรือแข็งนอกอ่อนในแบบนี้ก็ได้เอาเรียกว่าอารมณ์ของคุณไม่สามารถคาดเดาได้สำหรับตัวเขานะ ไม่สามารถคาดเดาได้หรือว่า อารมณ์ของคุณค่อนข้างเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็ว จะเป็นแบบนั้น เป็นคนที่เขาเรียกอะไรนะ เหมือนจะแบบว่าชอบสร้างปัญหาให้กับตัวเองอะแล้วก็แก้ไม่ตกแบบเนี้ย มันเหมือนแบบนั้นอะความรู้สึกแม่หมอนะชอบสร้างปัญหาหรือว่าภาระผูกพันหรืออะไรก็ได้ที่มันปัญหาเอามาเกี่ยวพันกับตัวเองอะแล้วก็แก้ไม่ตกดิ้นไม่หลุดสุดท้ายเหนื่อยนะคะ เหนื่อยอะไรแบบเนี้ยท้อแท้หมดกำลังใจ ที่จะแบบลุกสู้ต่อไปอะไรแบบเนี้ยนะคะแต่เวลาแสดงให้สาธารณชนเห็นเนี่ยคุณเหมือนอยู่ภายใต้หน้ากากแห่งความสำเร็จหน้ากากแห่งความเจริญรุ่งเรืองหน้ากากแห่งความมั่งคั่งแบบนี้เป็นต้น นะคะ มันเหมือนกับว่า คุณดูเป็นผู้สำเร็จอะ แต่เบื้องลึกเบื้องหลังแล้วท้อแท้เหนื่อยหน่าย ล้าแทบไม่ไหวอะไรประมาณนี้ นะคะแต่ไม่ใช่ว่าเขามองคุณไม่สำเร็จนะเขามองว่าคุณ ดูสำเร็จนั่นแหละ นะ อีกอย่างหนึ่งนะคะมีไพ่ใบที่79ขึ้นมาด้วยนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของ อำนาจวาสนาและบารมี นะคะ การต่อสู้กับปัญหามาหลายรูปแบบแบบนี้เขาก็มองว่าคุณก็เจอมาเยอะแล้วแหละนะเจอมาเยอะ ทุกสิ่งทุกอย่างต่างๆนานาคุณทำเพื่อในเรื่องของการเงินการทองแล้วอีกมุมหนึ่งที่เขามองก็คือว่าคุณสามารถทำได้ทั้งสิ่งดีและสิ่งที่ไม่ดี เพื่อชื่อเสียงเงินทองอำนาจและความสำเร็จแบบนี้เป็นต้น นะคะ ใบสุดท้ายเนี่ยใบที่45เป็นเรียกว่าชื่อไพ่นะดีงามดั่งทองอะนะคะเขามองว่าคุณประสบความสำเร็จนั่นแหละแล้วก็ทำอะไรก็ มีโชคมีลาภนะคะในเรื่องของโชคลาภการเงินการทองของคุณค่อนข้างที่จะดีนะหรือมุมหนึ่งก็คือรวยก็ได้นะคะรวยนั่นแหละ มาดูกันต่อนะเขามองคุณเป็นคนแบบไหนเป็นคนยังไงได้อีกนะ หรือสวยงามก็ได้นะ มองคุณสวยงามมาดูกันต่อนะ ใบที่58ใบที่24สวยงามจริงๆค่ะใบที่49 <laughs> ใบที่25แล้วก็ใบที่22โอเคนะคะ มองเหมือนคุณเป็นคนที่ใส่หน้ากาก นะแล้วอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของรักซ้อนรักที่ไม่สมหวังรักที่มีแต่ความผิดหวังนะสิ่งที่เขามองคือคุณซ้อนเขาเขาซ้อนคุณนะคะในเรื่องของรักซ้อนคุณอาจจะเป็นคนที่เจอ รักซ้อนเข้ามาในชีวิตก็ได้หรือว่าตัวคุณเองเนี่ยไปมีรักซ้อนแบบนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะชีวิตค่อนข้าง อับเฉาในเรื่องของความรักหรือว่าแห้งเหี่ยวในเรื่องของความรักความรักไม่ประสบความสำเร็จด้วยเหมือนกันในสิ่งที่เขามอง นะคะเป็นคนที่มีความระแวดระวังหรือระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลาแบบนี้เป็นต้น นะคะเป็นคนไม่ประมาทอ่ะคือจะเหมือนกับว่าไม่เชิงว่า ไม่ประมาทแต่ไพ่ใบนี้คือหมายถึงไพ่นักรบคุณเป็นคนที่ ต่อสู้นะคะเป็นนักต่อสู้แล้วก็มีในเรื่องของความเจ้าเล่ห์ด้วยเหมือนกันในสิ่งที่เขามองนะเจ้าเล่ห์เล่ห์เหลี่ยมเอาตัวรอดเก่งจับไม่ได้ไล่ไม่ทันแบบนี้เป็นต้น ในสิ่งที่เขามองเขาก็มองแบบนั้นด้วยเหมือนกันนะเจ้าเล่ห์เหมือนกันนะแต่ตัวเขาก็แพรวๆเลยแหละมันเหมือนกับว่าไก่เห็นนมงูงูเห็นตีนไก่หรือเปล่านะคะเพราะคุณกับเขามันก็เคมีคล้ายๆกันนะเท่าที่แม่หมอมองอะนะ คนในความคิดของคุณเนี่ยนะ คุณเล่ห์เหลี่ยมใส่ไปเขาก็เล่ห์เหลี่ยมใส่กลับมาเหมือนกันถามว่าเขายอมไหมเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันนะมันเหมือนกับว่า คู่พอๆกันเลยอะ แต่ตัวคุณเป็นคนที่สวยหล่อนะที่แม่หมอเห็นนะเป็นคนที่หน้าตาดีสวยหล่อสำหรับตัวเขาอะแม่หมอมองว่าเขาอาจจะไม่ได้หน้าตาดีสักเท่าไหร่แม้แต่ว่าเขามีเสน่ห์ยั่วยวนนะเขามีในเรื่องของเสน่ห์ทางเพศเสน่ห์แบบนั้น แต่ของคุณน่ะในเรื่องของรูปร่างหน้าตาภายนอกคุณดูดีกว่า นะคะคุณดูสวยกว่าดูหล่อกว่า ดูแบบงดงามอะนะคะมันจะมองในรูปแบบนั้น <coughs> เนี่ยเป็นไพ่ใบที่24นะไพ่แห่งเสน่ห์มาเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีคนคอยสนับสนุนคุณตลอดเวลานะการเงินคุณจะดีมากๆอะนะคะการเงินคุณไหลมาเทมามีคนสนับสนุนมีคนอุปถัมภ์แบบนี้ก็ได้สติปัญญาเฉลียวฉลาดเฉียบแหลมไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่มีความสุขใบหนึ่งนะ เขาก็มองว่า ทุกอย่างคุณค่อนข้างราบรื่นแหละในเรื่องของการเงินแต่มีแต่ในเรื่องของความรักอาจจะมีเรื่องของรักซ้อนหรือความทุกข์อกทุกข์ใจเกี่ยวกับในเรื่องของรักซ้อนแบบนี้เป็นต้นไม่ว่าคุณจะเป็นคนทำหรือว่าคุณจะโดนกระทำก็แล้วแต่ นะคะเขามองคุณเป็นคนสองบุคลิกด้วยเหมือนกันแหละ นะ เป็นคนสองบุคลิกหรือว่าคุณมีอีกบุคลิกหนึ่งที่ปกปิดหรือปิดบังซ่อนไว้ไม่ให้ใครรู้ไม่ให้ใครเห็นมีไพ่แห่งหน้ากากขึ้นมาถึง2ใบเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เขามองคุณเนี่ยเขามองคุณ คุณเหมือนคนที่มีสิ่งที่ซ่อนเร้นไว้ในจิตใจอยู่หรือมีอีกแง่มุมหนึ่งที่ซ่อนเร้นไว้ในจิตใจอยู่แสดงออกอีกอย่างหนึ่งแต่ในใจเป็นหรือความรู้สึกเป็นอีกอย่างหนึ่งบางครั้งจุดนี้มันไม่ได้หมายถึงว่า มันร้ายแรงหรอกนะมันอาจจะไม่ได้หมาย แต่สิ่งที่ แม่หมอมองเห็นมันอาจจะเป็นมุมหนึ่งอ่ะมันอาจจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของรักซ้อน ที่มันจะต้องตีสองหน้า เข้าใจไหมตีสองหน้าใส่อีกคนนึงแบบเนี้ย มันมีความปิดบังอ่ะนั่นแหละเอาเป็นว่ามันมีความปิดบังแล้วกันในสิ่งที่เขาเห็น นะ อ่ะมาดูกันต่อที่ไพ่โชคดีมาดูซิว่า ไพ่โชคดีนะคะจะบอกอะไรนะวางตรงนี้แล้วกันไม่มีที่ละ <laughs> อ่ะ มาดูกันนะคะ เขามองชาวราศีกุมลัคนากุมเป็นคนแบบไหนเป็นคนยังไงอีกนะคนที่อยู่ในห้วงความคิดของคุณ ใบที่13ใบที่3ใบที่46ใบที่64แล้วก็ใบที่33นะคะ มุมหนึ่งอ่ะคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบทำบุญก็ได้นะชอบทำบุญชอบบวชหรือเขามองว่าบุญกุศลน่ะส่งผลให้คุณดีมากๆอ่ะเหมือนคุณทำบุญมาดีอ่ะ สำหรับบางคนมองคุณเป็นแบบนั้นว่าคุณทำบุญมาดีนะคุณถึงได้แบบมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองหรือว่าก้าวขึ้นที่สูงเนี่ยได้ตลอดแบบนี้เป็นต้นแต่ในเรื่องของชีวิตคู่จะอับเฉาหน่อยนะคะ จะอับเฉาหน่อยไม่ค่อยหวานชื่นหรือไม่มีความสุขหรอกกับในชีวิตคู่อะไรแบบนี้แค่นั้นเองนะแต่ถ้าในเรื่องของ รูปลักษณ์ภายนอกการงานการเงินทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะดูดีในสายตาของเขานะคะแต่อีกมุมหนึ่งเขาอาจจะมองคุณเป็นคนที่ขี้เกียจด้วยนะคะไม่ทำอะไรเลย ไม่ชอบทำอะไรทั้งนั้นงานบ้านงานช่องไม่ทำอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือสิ่งที่เขามองคุณแบบนี้เหมือนกัน ถ้าเป็นคุณเป็นคู่กันเขาก็มีความเบื่อหน่ายนะคะในความสัมพันธ์ แบบคู่รักอะนะคะก็จะมีความเบื่อหน่าย มันเหมือนกับว่า แต่ถ้าไม่ใช่คู่ก็เหมือนกันเขาก็มองว่า ชีวิตคู่คุณไม่ดีอะต่อให้คนคนนั้นจะเป็นใครก็ตามนะในห้วงความคิดของคุณนะคะ อ่ะมาดูกันต่อหรือว่าอีกมุมหนึ่งสิ่งที่แม่หมอเห็นนะชีวิตของคุณอาจจะเคยแร้นแค้นมาก่อนก็ได้อาจจะเคย ยากจนมาก่อนก็ได้นะแต่ว่าปัจจุบันนี้เหมือนคุณบุญกุศลคุณส่งผลนะทำให้คุณก้าวขึ้นสู่ที่สูงได้แต่สำหรับบางคนบางท่านอาจจะเป็นคนที่ชอบบวชหรือชอบปฏิบัติธรรมได้นะหรือเคยบวชมาแล้วก็ได้นะคะ เขามองว่าบุญกุศลนะส่งผลคุณอ่ะมาดูกันต่อนะคะ เขาคิดว่าคุณเป็นใครเป็นแบบไหนเป็นยังไงอีกนะ ใบที่74คุณเป็นสามีภรรยากันแน่เลยเนี่ย ถึงจะอยู่แล้วมัน เนี่ย นะคะเป็นคู่คุณหรือเปล่า เขาก็มองว่าเป็นคู่เป็นเนื้อคู่เป็นแม่ของลูกเป็นพ่อของลูก แบบนี้ก็ได้นะ รู้สึกว่าคุณจะชอบทำบุญหรือเข้าวัดปฏิบัติธรรมมากกว่าเขาอีก นะคะ คุณเป็นคนที่เป็นผู้นำคนได้ดีนะคะเป็นคนเก่งเป็นคนเก่งเป็นคนที่พูดจาดีเป็นคนที่พูดจาแล้วมีคนเชื่อถือมีหลักมีการแล้วสามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยความรู้ความสามารถของตัวคุณเองสำหรับบางคนบางท่านอาจจะเป็นคนที่ชอบฟังธรรมก็ได้หรือเป็นคนที่ ชอบสอนคนอื่นหรือสอนคนอื่นเก่งแบบนี้ก็ได้นะคะมีความรู้หรือถ่ายทอดความรู้ให้กับคนอื่นแบบนี้ก็ได้แต่สิ่งที่แม่หมอมองนะสำหรับบางเนี่ยเขามองคุณว่าคุณอาจจะชอบเข้าวัดปฏิบัติธรรมหรือเปล่า นะ เป็นคนเก่งอ่ะเป็นคนที่มีความสามารถมากแล้วก็สามารถที่จะทำอะไรให้เป็นที่ประจักษ์แก่คนทั่วไปได้ด้วยอันนี้คือสิ่งที่เขามองนะคุณเป็นคนที่ขยันเป็นคนที่ขยันเป็นคนที่ทำงานดึกๆดื่นๆหรือว่าทำงาน overtime ทำงานล่วงเวลาได้ดีมากๆคือทำงานแบบไม่มีเวลาจะเป็นแบบนั้นเป็นคนที่ทุ่มเทในเรื่องของการงาน มาดูกันต่อที่ไพ่ New Wish นะมาดูซิว่าไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรนะเขามองคุณเป็นคนแบบไหนเป็นคนยังไงอีกนะคะ คนที่อยู่ในห้วงความคิดชาวราศีกุมลัคนากุม Queen of Pentacles 8ถ้วย3เหรียญ7ดาบแล้วก็3คทานะคะ คุณเป็นคนที่สู้จนหยดสุดท้าย จะเป็นแบบนั้น นะคะ จะเป็นคนที่สู้จนหยดสุดท้ายจะเป็นคนที่ไม่ยอม พ่ายแพ้ นะคะเป็นคนที่มีเงินเป็นคนใจดีเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนชอบบริจาคคนชอบให้เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองหรือชอบทำบุญก็ได้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีเงินนั่นแหละเนาะ เป็นคนที่คำพูดคำจาพูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองตลอดเวลาแต่ เขามองว่าคุณแอบซ่อนเงินไว้หรือเปล่า นะบางครั้งเขาไม่ไว้ใจนะคะหรือว่าคุณอาจจะมีความลับนะสิ่งที่เขาเห็นเขาอาจจะแบบเหมือนคุณแอบทำแอบซุ่มอะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนก็ได้หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการตกลงการเจรจาอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้ที่เขามองว่า คุณแอบทำลับหลังเขาคือไม่ให้เขาได้รู้อะไรแบบเนี้ยมันมีในเรื่องของการทำลับหลังกันนั่นแหละนะคะที่เขามองคุณอะนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินหรือเรื่องของ การงานแต่แม่หมอมองว่าส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ คุณเป็นคนที่สิ่งที่เขามองนะถ้าอะไรที่ไม่เติมเต็มชีวิตคุณคุณจะละทิ้งมันแล้วคุณจะออกไปแสวงหาสิ่งใหม่ๆที่มันดีกว่าเดิมที่มันใช่กว่าเดิมสิ่งที่มันเติมเต็มกว่าเดิมแบบนี้เป็นต้น มาต่อกันที่ไพ่ยิปซีสุดท้ายละมาดูซิว่าคนในห้วงความคิดคุณเขามองคุณเป็นคนแบบไหนเป็นคนยังไงนะคะ สี่คทาStrength Temperance โอ้โห ไพ่ Major ขึ้นมาทั้งนั้นเลยนะคะ Justice แล้วก็ อะไรนะ อัศวินเหรียญ คุณคือคนที่เขาแต่งงานด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะคะ มีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานมากโดยเฉพาะตำแหน่งหน้าที่การงานความสำเร็จต่างๆนานา นะคะเป็นคนที่ ต้องการความยุติธรรม ต้องการความยุติธรรมหรือเรียกร้องความยุติธรรมก็ได้นะคะโดยเฉพาะการเงินเป็นคนที่ปรับตัวเก่งมากๆปรับตัวเก่งโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเก่งแบบนี้ก็ได้เป็นคนที่มีอำนาจนะคะอำนาจบริหารเป็นคนที่บริหารงานเก่งบริหาร เงินเก่งนะคะเป็นคนที่สามารถเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้แบบนี้เป็นต้นเขามองคุณเป็นแบบนั้นนะ มองไปในเรื่องของอำนาจมองไปในเรื่องของความยิ่งใหญ่ นะคะคุณค่อนข้างมีความยิ่งใหญ่หรือว่าเฉลียวฉลาดมากๆนะคะที่จะเอาชนะสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีคือควบคุม ทุกอย่างได้เป็นอย่างดีแม้แต่ความยากอะไรต่างๆนานาแบบนี้เป็นต้น เป็นคนที่มีกิจการงานที่มั่นคงแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะคะถ้าทำงานประจำก็จะมีตำแหน่งที่สูงนะคะแต่ถ้าเกิดว่าทำธุรกิจส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวก็จะมั่นคงแบบมากๆมีในเรื่องของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงบ่อยการปรับเปลี่ยนบ่อย นะคะเป็นคนที่มีไอเดียบรรเจิดไอเดียใหม่ๆขึ้นมาเป็นคนที่ชอบ ทดลองทำสิ่งต่างๆได้ด้วยตัวของคุณเองแบบนี้อันนี้ก็คือสิ่งที่เขามองเป็นคนที่หาเงินเก่งลงทุนเก่ง แบบนี้เป็นต้นนะคะโอเคก็ประมาณนี้แหละนะสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมเนาะแม่หมอขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยเนาะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ